นี่คือตำนานการสร้างรูปเคารพศักดิ์สิทธิ์ เพื่อการไถ่บาปอายุราว 1,000 ปีก่อน คล้ายคลึงกับเรื่องราวของพญากงพญาพานแห่งเมืองนครปฐมโบราณ พระนอนเก่าแก่ที่สร้างก่อนการสถาปนากรุงศรีอยุธยาเป็นราชธานี ก่อนจะบูรณะมาหลายยุคหลายสมัยจนถึงทุกวันนี้ และมีความสำคัญอันปรากฏอยู่ในคำขวัญของจังหวัดสิงห์บุรีของคำว่า คูล่าพระนอน ย้อนกลับไปในยุคสมัยทวารวดี มีเศรษฐีคนหนึ่ง และมีลูกสาวสวยจนเป็นที่เลื่องลือไปทั่วแคว้น บุตรสาวได้ทำกระสวยทองคำที่มารดานางทอให้ และเป็นสิ่งที่หวงแหนอย่างยิ่ง แต่ได้ทำหายไปจนหาไม่พบ เศรษฐีจึงได้ป่าวประกาศไปทั่วว่า หากผู้ใดพบกระสวยทองคำแล้วล่ะก็ ได้นำมาคืน จะยอมให้บุตรสาวของตนแต่งงานด้วย แล้ววันหนึ่งก็เกิดเรื่องไม่คาดคิด เมื่อจู่ๆ ก็มีสิงโตตัวหนึ่ง ได้นำกระสวยทองคำที่เขาต้องการมาคืนให้ เศรษฐีจึงต้องยอมให้บุตรสาวอยู่กินกับสิงโตอย่างจำใจ สิงโตตัวนี้ก็ได้พานางกลับมาอาศัยอยู่ในถ้ำของตน อยู่ร่วมกันเหมือนมนุษย์ปกติ เพราะสิงโตตัวนี้มีฤทธิ์สามารถจำแลงกายเป็นมนุษย์ได้ทุกเมื่อที่ต้องการ และยังมีอำนาจปกครองพื้นที่แห่งนี้โดยทั่วบริเวณ จนเวลาต่อมา นางก็ได้มีบุตรชายกับสิงโต มีชื่อว่าสิงหกุมาร ต่างพากันกล่อมเกลี้ย เลี้ยงอย่างทะนุถนอม เลี้ยงดูเป็นอย่างดี จนเขาเติบใหญ่เป็นคนที่มีความสามารถเหนือมนุษย์ทั่วไป ทั้งยังได้เรียนวิชาอาคมจนแกร่งกล้า จนเป็นที่ยอมรับให้เป็นผู้นำชุมชนในเวลาต่อมา แต่เมื่อคนในหมู่บ้านกลับรู้ว่าสิงหกุมารนั้นได้เติบโตมาจากที่แห่งใด ต่างพากันล้อเลียนและเยาะเย้ยเขาว่า เป็นลูกชายของสิงโต ผู้เป็นสัตว์เดรัจฉาน เมื่อสิงหกุมารรู้ดังนั้น ก็รู้สึกอับอายที่มีพ่อเป็นสิงโต และรู้สึกเกลียดชังพ่อของตนขึ้นมา ที่ได้ทำให้ตนเองต้องเสื่อมเสียเกียรติ ไม่เป็นที่ยอมรับ และคิดจะฆ่าพ่อของตนให้ตาย ในที่สุดเมื่อสบโอกาสก็สามารถฆ่าพ่อผู้เป็นสิงโตได้สำเร็จ จนทุกคนยอมรับ และให้เขาเป็นเจ้าเมือง ปกครองเมืองแห่งนี้ และได้ขนานนามว่าสิงหพหุ อันหมายถึงผู้ฆ่าราชสีห์ ภายหลังต่อมา พระเจ้าสิงหพหุก็รู้สึกสำนึกผิดได้ว่า ตนได้สร้างบาปมหันต์ที่ฆ่าบิดาของตนเองไปเสียแล้ว พร้อมกับสร้างพระนอนแห่งนี้ขึ้นมา และศาสนสถานอีกหลายแห่ง เพื่อหวังที่จะไถ่บาปของตน พร้อมกับสร้างเมืองใหม่แห่งนี้ว่า เมืองสิงห์บุรี ให้ระลึกว่า ผู้ให้กำเนิดของตนนั้นก็คือสิงโต และนี่คือเรื่องราวของตำนานพระนอนจักรสีห์ที่ถูกแต่งขึ้นในอดีต อันมีนัยยะให้คนรุ่นหลังอย่างเราได้ศึกษา และพบว่าการได้มาซึ่งอำนาจปกครองโดยการแย่งชิงจากการทำลายล้างญาติสนิทมิตรสหายของตนนั้น มีมาตั้งแต่สมัยโบราณ อย่างในสมัยยุคจักรจักรวงศ์วงศ์